สบายดีสบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสดีมคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะก็คือมื้อนี้สดีมสิมาคัดเครื่องเลยกะเพราะว่ามีพระอาจารย์จากฝั่งไทยเนาะเพิ่นเอาเครื่องมาให้เพิ่นเอามาให้กับตอนที่สดีมบ่ได้อยู่ดอกตอนสดีมไปไทยเนาะคือก็คือสดีมก็บ่ได้ <coughs> ส่วนหลายก็บ่ค่อยได้อันนี้พี่น้องเพราะว่าแถวบ้านสดีมมันก็ใกล้ๆเมืองหั้นนะก็อยากให้เพิ่นเอาไปแจกอยู่แถวเขตนอกๆเนาะนอกๆเมืองแถวพุ่นแหละแถวว่าวันเขาจะตำคงตำข้าวกินนะแต่ว่าเพิ่นก็ได้เอามาแล้วเนาะสดิมก็สิแจกให้ไอ้อยู่ในหมู่บ้านสดิมแหละเพราะว่าสดิมก็บ่ได้มีรถรางใหญ่เนาะเพราะว่าสิไปแจกแถวเขตนอกหั้นนะพี่น้องเนี่ยรถจักรอีห่างสิไป <laughs> ก็เลยว่าสิให้แถวหมู่บ้านสดิมเนาะเพราะว่าก็มีบางครอบครัวที่ว่าเออแบบ <coughs> เพิ่นก็มีลูกหลายคนแล้วก็ให้หน้าตากาก็บ่หลายเนาะเกณฑ์ที่สดิมตั้งก็คือมีประมาณนี้เด้อพี่น้องบ่อันแบบมีลูกหลายคนแล้วก็แบบให้หน้าตากาก็บ่ได้เขาหลายแล้วก็บางครอบครัวก็สิมีคนพิเศษที่ว่าเพิ่นต้องเบิ่งแยงเพิ่นพิเศษเด้อพี่น้องแล้วก็นี่แหละเนาะก็สิประมาณนี้ถ้าบ่ได้คนในหมู่บ้านมาเห็นถ้าก็บ่ให้น้อยใจเนาะว่าเออคือบ่มาฮอดนะบางทีสดิมก็ให้คนที่ว่าเพิ่นบ่มีอีหลีเนาะเพิ่นมีอันนี้พอให้เพิ่นได้ใช้ประหยัดค่าใช้จ่ายลงเนาะเพราะว่าพระอาจารย์จากฝั่งไทยเพิ่นเอามาให้จังหวัดใช่ไหม
อยู
เพราะว่าสดิมบ่ได้อยู่
่ อันอำเภอนิสัยบ่ชื่อน่ะ
อำเภอโพนพิสัยบ่
เออโพนวิสัยแล้วก็
หนองคายบ่
อยู่หนองคาย
เพราะว่าตอนตอนที่นี่สดิมไปงานหวยไหลอีลีนาพี่น้องสดิมบ่ได้อยู่เนาะเพิ่นเอามาให้ขอขอบคุณพระอาจารย์จากฝั่งไทยหลายเด้อเนาะก็มีน้ำใจเอามาให้สดิมก็จีนี่แหละตามเจตนารมณ์เพิ่นนี่แหละพี่น้องเพราะว่าเพิ่นว่าเอาไปให้แล้วถ่ายคลิปให้ลงให้เบิ่งในเด้อเนาะพี่น้องสดิมก็หาก็สิเวลามีเวลามาเนาะเพราะว่ามาจากไทยเนี่ยสดิมก็สิเลือกเบิ่งเพราะว่าเครื่องเพิ่นตักมาแต่แถวใกล้ๆเพิ่นก็เอาในแหละเนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นเอาไปใส่นะสดิมสิไปให้เขาเจ้าก็สิเลือกก็ได้เนาะมีแต่เสียเขาเจ้าไปเลือกเองไปทงแบบนี้นะ
มีแต่ให้เพิ่นเลือกเองเพิ่นแหละ
อ่ะทงนี่ให้เพื่อน
เอาเป็นถุง
ทงนี่ให้เพื่อนไปวิ่งเพราะว่าถ้าถ้าไปแถวเขตนอกอีหลีเนาะพี่น้องแถวบ้านเพื่อนเขาเจ้ายังตำพงตำเขาก็สิเป็นการที่แฮะเนาะผู้ใดเอามาจะดินไปอยากให้ไปเสียทางพุ่นล่ะแต่ทางนี้แถวบ้านสดิมก็สิคาดเอานะว่าเขาจะว่ามันเลือกเขาเลยนะ
นี่เนาะสาวดรีมก็สิเลือกคัดแล้วก็สิไปให้เนาะเรือนที่เพิ่นมีลูกหลายคนแหน่พี่น้องเรือนที่ว่าเพิ่นมีความต้องการเนาะสาวดรีมก็สิให้แม่เรื่องไปถามว่าเออเพิ่นสิรับบ่เพราะว่าพระอาจารย์ก็อยากให้ถ่ายคลิปลงมาให้เด้อเพราะว่าบางคนเขาเจ้าก็อยากอายกงอายกล้องเนาะถ้าถ้าว่าอยากอายกล้องสาวดรีมก็สิบ่ถ่ายหั้นนะพี่น้องเพราะแต่ละคนก็เนาะบางคนเขาเจ้าก็บ่ชินหั้นนะแต่ว่าก็ให้คือเก่าแหละเนาะผู้ที่เรือนที่เขาเจ้าแบบบ่อยากเข้ากล้องก็เนาะพี่น้องเนาะก็มีแต่มาบอก ก็พระอาจารย์เพิ่นเอามาให้เนาะพี่น้องแถวบ้านสะดีมก็บ่ไกลจากตัวเมืองปานใดเนาะพี่น้องเนาะถ้าแถวไกลๆเขาเจ้าก็เออบ่อนเขาเจ้ายังตำคงตำข้าวกินก็เขาเจ้าก็สิมีความต้องการหลายกว่านี้เนาะแต่ว่านี่สะดีมก็สิไปแจกที่ว่าเรือนที่ตามเกณฑ์สะดีมตั้งไว้เลยพี่น้อง เรือนที่เพิ่นมีลูกหลายคนที่เพิ่นหาบ่ค่อยได้เนาะหรือว่ามีคนพิเศษอยู่ในเรือนที่ต้องดูแลเป็นพิเศษเนาะเสื้อผงเสื้อผ้าเนาะพี่น้องเนาะก็สิประมาณนี้แหละ เพราะว่าแขวงสะหวันนะเขตก็มีหลายตัวเมืองเนาะพี่น้องเนาะตัวเมืองที่อยู่ห่างไกลจากสะหวันนะเขตเนาะก็คือบ้านสะดีมันก็บ่ไกลปานใดก็ถือว่าอยู่ในชานเมืองอยู่นะพี่น้อง ถ้าอยู่นอกๆเขตไปทางพู้นเนาะทางวิลาทางเซโปนทางเมืองนอกเมืองนอนเนาะก็เมืองนอกเมืองนองเนาะพี่น้องที่เขาเจ้ายังตำคงตำข้าวก็ เนาะแต่ว่าสะดีมก็บ่มีรถมีลานี่พี่น้องสะดีมก็สิเลาะหาแจกแถวหมู่บ้านนี่แหละเนาะ
นี่เนาะพี่น้อง นี่ก็สิไปให้เอื้อนเป่าวินเนาะ ใจใจใจ ฮะ
<laughs> ยาย
เดี๋ยวเบิ่งด้วยเดี๋ยวเบิ่งเด้อ
เด้อเอ
เดี๋ยวอันนี้ก็
ย่อมือสาธุ
อ่ะ
ให้อยู่ดีไม่แน่ให้สุขให้มาให้คนเลือ
พระอาจารย์บอกเพิ่นให้เด้
พระอาจารย์มาอันมาแต่ฟังไทยน้องค่ะเพิ่นเอามาให้แจกให้
เพิ่นเอามาแจกให้
เอ้ยมาให้เฮือนคุณเจ้าแน่แล้วก็ไปให้เฮือนเพิ่น ญาสองญาซีแน่ตอนเดือน แต่สิมีประมาณนี้แหละ มีจับกันมา มาให้เขาเจ้าให้มาเป็นทงอันนี้ เขาวิ่งไปคุดเสียแล้วอ่ะ
ไปแล้วเขาบอกว่าให้อยู่กับบ่อยู่
เออแล้วก็พาออกไปหาของอยู่ของกินได้ เราจะใช้กันตัวนี้ เออ แล้วเครื่องทำแบบใส่
เออ
ใส่ไปหาอยู่หากินเลยเนาะใส่
โยก็แม่นน่ะ
ตำลูกเครื่องอันนี้ ตำ เตาวิ่นนี่แหละ แล้วพี่น้องเครื่องก็สิมีประมาณนี้แหละก็ดีบก็หาก็มาแต่ไทยแกเพิ่นเอามาให้กันตอนบ่อยู่เนาะมีแต่แม่เรื่อง
อืม เพิ่นก็บ่เพิ่นมาเพิ่นก็บ่ได้นัดเนาะเพิ่นมาโลดเด้อ
เพิ่นมาเลยเด้อันเด้ทำอยู่ปวินแล้วก็ใส่แล้วเนาะ เครื่องกับ อันนี้แหละพี่น้องเพิ่นก็คัดมาให้ จำนี้
เพิ่นก็สลับกันเครื่องเด็กน้อยเครื่องผู้ใหญ่เด้
สลับเขาจะสลับกันมาเครื่องผู้หญิงเครื่องผู้ชายตามเจ้าใส่แล้วเนาะ กาหานคูเด้อพี่น้อง
อ่า
เสือผ้า สิมีประมาณนี้แหละ ลายเนาะพี่น้องในธงนี่แหละเด้อ
เลือกเอาเด้อ
ซ้ำเจ้านะ
ลุงแอ
เลย
อันเด็ดแบบเจ้าใส่ ยังเครื่องก็ยังใหม่ๆซ้ำนี่
เออซ้ำอันอ่าเครื่องยังใหม่อยู่
ซ้ำลูกเจ้าใส่ลายเจ้าใส่
มาเสือมาจากอุบล
มาแต่หนองคายเพิ่นมา
น้องค่ายคนเนาะ
เพิ่นมาแต่หนองคาย โอ้ยเหี้ยนี่เด้อพี่น้องเครื่องก็สิประมาณนี้ตรงนี้นะ
อ่ะ
ขอบใจขอบมุกขอบใจเลยละ
อันเด็กเครื่องผู้ชายแค่นี้ลูกเหรอ นั่นน่ะ เดี๋ยวพี่น้องเครื่องผู้ชายผู้หญิงก็จะกระสิสลับกันเนาะ แต่สิมีประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อก็ขอบคุณพระอาจารย์หลายๆเนาะ
สาธุสาธุแห้ง
ค่ะ ที่ว่ามีน้ำใจเอามาให้เนาะสะดีมก็ให้
โดย
ตามอันนี้แหละ
โดยโดย
แต่ละคนเนาะ
โดย
ทำนี้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องเพื่อนเพิ่นก็สิประมาณนี้เนาะ อยู่เป็นแบบนี้ทั้งที่ไทย
อืม อยู่ไทย เพื่อนเพิ่นก็หลายคนลูกหลานเพิ่นอ่ะ
อืม เรียกลูกหลานเพิ่นสินำมาเลี้ยง พี่น้องพอดีเห็นแม่แหล่ก็เลยสิเอาเสือให้เพิ่นบ่ได้ไปฮอดเฮือนเด้อ
บ่บ่ทันไปได้
มาเอาเสือ
เออ
อันพระอาจารย์อยู่ฝั่งไทยเอามาเจียเฮาก็เลยเห็นเจ้าพอดี
เออเออ
บ่ได้ไปฮอดเฮือนอ้าว
เออ
เอา
เบิ่งเด้อนั่งลงเด้อ
นั่ง นั่งลง
บ่ได้ไปเฮือนเพิ่นพี่น้องแม่แหล่
อืมอืม
อันเด้เด้
เออ
สีสันสดใส
เอออะไรมาให้ลูกสาวแล้วหนูเอออันนี้พอดีพอดีนี่
จะมาสีสันสดใส เออ เออ
อืม
พอดีมันให้มันนง
เอาแล้ว
อืม
ให้ลูกสาว
พี่น้องอันนี้ก็สะดิมก็หายเฮือนที่เพิ่นว่าบ่ค่อยมีขาดเสาหลักอย่างเช่นเฮือนปวินก็หายแล้วสองธง
อืม อืม
ลูกเราก็หลายก็ไปให้สิไปให้เฮือนยาซิมแหน่
อืม อืม
ที่ว่าเพิ่นขาดเสาหลักครอบครัวเลยก็
อืม
ครอบครัวเพิ่นบ่มีแหน่บ่มีผู้หาแหน่
บ่มีผู้หาเด้ หาบ่มี
อันเด้มาแล้ว
อืม เมื่อให้น้องโตแล้วหนู
อืม
อันเด้ สีสันสดใสพี่น้อง
อืม อืม
อันนี้ของเด็กน้อยเนาะเอา
ให้น้อง
อืมของเด็กน้อย
ไว้ให้เด็กน้อยจ้ะ อ้าว
อืม
สีสัน พระอาจารย์เอามาให้แจกพี่น้อง
ลูกสาวโตนะ
พระดิมก็ให้
ตามแม่แหละตัวบ่มีบ่
เด้ ซ้ำพอดีอยู่ไม่ได้จ้ะ
เออพอดีแหละซัมแมนเนี่ยพอดี
โอ้สีไม่เหลือง
<laughs>
สีแม่เหลืองเหลืองเหือพี่น้องเอ้ย
อันส่งบ่มีบ่เฮ้ย
ฮะ
ส่งมันน่ะบ่อยากมีปานใด
บัวมีแต่เสือ
เออ
แล้ว
สลาย
มีแต่เสือกระยาหั่นน่ะส่งตัวหนึ่งเนาะ
อืม
ส่วนร้ายน่ะมีแต่เสือ
มีแต่เสือ
เพราะว่าเพิ่นเอามาให้อันนี้เขาเจ้าก็สิแยกมาเด้
อืม เออเออเสือแขนยาวเออ
งามอยู่เด้อโธ่
เอองามจะเสือ
พอดีจะเด้อ
เออ บัดนงบัดหนาว
อืม
จะนอนมันหนาวนี่
อันเด้อ่ะ จะไว้เสือแขนยาว
อืม
สีแดงแดงเด้
เอองามอยู่ได้สีแดง
อืม
นั่นแหละพี่น้องอะไรก็สิไปไว้แจกเขาเจ้าแน่เพื่อนผู้ที่
อืมเออพ่อ
เออ
บ่มี
พ่อเธอสาย
เออสิเอาไว้มันย่างในถุงหนึ่ง
บัดย่างแน่ไปให้เพื่อนอันนั้นเด้เพื่อนไปว่าสิเอาไว้นั่นล่ะ
อืม
ไปให้บ้านพ่อใหญ่ทวดแน่พี่น้องผู้ที่เขาเจ้าอันนี้
เออ สิเอาไว้มันย่างแน่แบ่ง
นี่เด้อแม่ใหญ่แหล่อ่ะขอบคุณพระ
เออ
เออ
อาจารย์แน่
เออขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ ขอ
ซาแหล่วัน
ว่าลาวก็ได้ขอบคุณเด้อ
สอแหลบ้านยาวเลย
อันนี้ซาแหล่วันหน้าตัวจริงเด้อพี่น้อง
และเออ เออ
บ่แม่นอันเพลงสะแหล่มันหน้านั่นบ่แม่นอันเพิ่น
อันนี้ซื้อซาแหล่ซื้อ
ซื้อสะแหล่เด้อพี่น้องนี่นะ
เออ
ก็ขอบคุณหลายๆเด้อพระอาจารย์นะที่มีน้ำใจเอามาให้เนาะสะดีมก็สิเอาไปขายนี่ล่ะแบ่งให้
เออ อืม
สิเอาธงให้แม่แหล่นะกว่า
เอาถุงมาให้แม่เนี่ย แล้วเห็ดทาง
เฮ็ดทางบ่โธ่
อืมมื้อนี้ถือเห็ดทาง
อืม
เฮ็ดทางเฮ็ดทาง พอดีกับแอร์มันแหละ
อืม ไปไปโทษเอ้ยเฮาซื้อมันก็แพงเด้อเครื่อง
เออก็แพงเลย
ตัวละร้อยสองร้อยพุ่นนะเฮาบ่มีเงินซื้อแหล้ว ซื้อทางหนึ่งขาทาง
เครื่องน่ะบ่ซื้อจักเทื่อดอกคนนั้นเอาให้คนนี้เอาให้
อืม อืม
แบงให้
อืม
เสือยาวตัวใส่ก็ได้สองตัว
อืมขอบใจหลายๆ
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า
ผมเออขอบคุณหลายๆนะจ้า
ที่มีน้ำใจมาหายเนาะถ้าอยู่กับไปหาหายกัน
เพิ่นก็มาไกลๆเนาะเพิ่นก็อยาก
มาไกลๆ
เพิ่นก็อยากให้อันพี่น้องใส่
สัญญาอ่ะ ไปไหนแม่ ไป
ฮอดเฮือนเพิ่นแล้วพี่น้องอ้าว
อ่ะ ไม่มีเรื่อง
<laughs> ลูกสาวเพิ่นนี่ก็ได้ อ่ะ
เสือ มาเสือได้เหรอ
มาเอาเสื้อ มาหน่อยแม่
มา
แตน
เลี้ยงลูกมึงทุกมื้อเลย
พระอาจารย์เล่าอ่อนมาหายใจพันแล้วไม่หายแจกให้แล้วถึงไหนเสือ
เด้เอาไปให้ย่าพิมพ์นะเด้อ พี่ให้ย่าพิมพ์โลด
โอ้คนละมานั่น
เอามาหายไปเนี่ยก่อนแล้วเนี่ย
นางครีมบ่อย่างนี้ล่ะ
นั่งดีมดี
รีบ
กูก็บอกเขาว่าลูกหลานกูนี่ล่ะ
มดี
คนทุกข์คนยากเอา
ว่า อันฮันฮันอยู่แถวนั้นคือไปแถวระยองสิไปแวะกิน
มึงไปมึงจับจี พี เอส ไปเลย
ชื่อฮันว่า
โอ้ยมันมาถ่ายวิดีโอ
ปิ้งหน้าอัดปิ้งย่างทางหน้า
มาแม่
ปิ้งย่างข้างหน้าวะโอเคเดี๋ยวถาไป
ตำบลบ้านเต
ถ้าได้ไปแถวระยองสิไป
เ
แวะกิน
ไป
ออนี่คือจะงามเนาะ
เด้อทางยา
มันสามารถ
อันนี้เสือซ้ำหน้ามันพอดี
เอาหาใส่เงิน
ทาน
อยู่แล้วอันเดียว
อืม
พอดีเลยเนาะเนาะ
เออ
บ่
เอาหน้าอ่ะ
นุ่งมึงดูนะ
ฮัลโหล อืม
พอดี
ป้าเบิ่งดูลูก
นี่แหละพี่น้องเครื่องน่ะ
เออเอาเสือมาขายบ่เนี่ยนี่นะ
ไอ้โทรศัพท์รับไป
บ่เอามา
เอา
อันพระ
เฮ็ดแล้ว
มาแจกให้พระอาจารย์เพิ่นมาแจก
อาจารย์เพิ่นมาแจกให้
อาจารย์
ให้เอามาให้
อันเดี๋ยวซ้ำอีนางซ้ำครั้ง
ให้แตนแน่เลือกให้แตนแน่เด้อนางเด้อ
เออเรื่องให้ก็มีดอก
เพราะว่าเพิ่นเอามาให้ได้เสือทั้งหมดทั้งนั้น
เด้ให้แตนเสียยาวน่ะพอดีแตนแหละ
ยามหนาว
ไม่ได้กับนุ่งได้แล้วก็จอย
เออแตน
เพราะว่าเมื่อกี้ไปหาเย็นปะพี่กับซอง
ยาลาก็เลือกอันให้เราแน่
ซองอันเด้ เสืออันตำโลก
เออ
พอดีอยู่บ่นาง อันเดี๋ยวสีแดง
พอดีก็เอาเพิ่นให้เลย
พอดี
ขอบคุณเพิ่นแน่
ขอบใจเด้อ
ขอบคุณ เออ
เดี๋ยวเบิ่งทงให้ก่อน
เด้เสือสีลายยาพิมพ์ตัวน่ะ
เด็กจำคนนี้กิน
อืม เด้อเออมา
พออันเด็กเสือไหมอะพ่อเนี่ย
บ่เด้เสือพ่อยาพิมพ์น่ะ
อันเด็กพอดีจะอยู่แล้ว
เนี่ย
พอดีเจ้าน่ะ
เออเดี๋ยวเย็นเย็นดีเอาเอา
เสือพอไป
เออจะนุ่งไปเวียไปงานได้ยาพิมพ์น่ะ
ของ เอาใจละ เออส่งตัวตัวนี้ก็ไล่ตัวนี้พอดี
อันเด็ก บอกได้ไรอ่ะ
เด้สีดำน่ะ
ไลฟ์ตัว
ถ่ายมา เป็นคลิปกูก็เบิ่งมึงอยู่
เดี๋ยวพี่น้องเครื่องกับสิประมาณนี้เด้อ
ถามเขาว่าอีนี่มันเป็นลูกเขาได้คน
กะ
เออบ่ได้ว่าอะไรหรอกตัวยังกับบ่ได้ว่าอะไรหรอกขอบคุณ
มันเท่าบ่
กะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง
ขอบใจ
อืม
มาเลือกเอาเด้อจ้าหูนางอยู่
มามาอีแต๊ดเอาให้มันเนี่ย
มาหน่อยแม่ แตนมาเลือก
มาได้แม่
ของฝากของต้อนเพิ่นมาแต่พุ่น
อืม
เพิ่นมาใกล้ได้
บริษัทเพิ่นมามานี่
อืม
แจกจ่ายทำบุญทำ
ทำบุญ
ทำ
นี่ให้คน
กัน
ทาน
ยากจน
ให้คนที่อันบ่
เด้อเจ้าก็แบ่งกันเองเด้อ
แบ่งกันเองเด้อ
พี่น้องก็ขอบคุณพระอาจารย์หลายๆเนาะที่ว่ามีน้ำใจมาให้
ขอบใจขอบใจหลายเด้อ ใจหลาย
สิไปหาเฮือนเฮือนสิไปหาเฮือนยาซิมเล่าอันนั้นร้านเรา
โอ้เราบ่ทันมาเด้อน่ะ
ฮะ
บ่มาแต่เฮือนน่ะ
เฮือนยาซิมบ่ซิมอันนั้นนะกู
โอ้ ว่าเนี่ย
นี่เนาะอันนี้ก็สิเป็นเอื้อยแตนเนาะพี่น้องเมื่อก่อนยี่สิบ สามสิบปีที่แล้วเพิ่นก็ยังไปเฮ็ดงานอยู่ไทยนำแม่ใหญ่เหลืองอยู่เด้อพี่น้องไปรุ่นเดียวกันเนาะแต่ว่าพอเพิ่นมาอยู่บ้านเพิ่นก็เป็นคือจั่งพี่น้องเห็นเนาะสาวดรีมก็เลยเอามา ให้เพิ่นเนาะไว้ใส่เครื่องเสื้อผงเสื้อผ้า
พี่น้องอันนั้นทางน่ะให้สิให้พญาดอนไปแจกอยู่บ้านเกิดเพิ่นเนาะอยู่บ้านยางสูงชาดีมอาจบ่ได้ไปถ่ายเด้อพี่น้องเพราะว่าก็สิมีคนที่เพิ่นก็จะบ่มีเอาแม่ไปเลยเอาไปให้อีพ่อ ไปให้เขาเจ้าพี่น้องมาถามชะดาวเนาะว่ามีเฮือนไผแหน่ที่ว่าเข้าค่ายที่ว่าสะดีมสิเอามาแจกเนาะเพิ่นก็เลยว่าอันนี้ก็แบ่งซองเนาะ แล้วก็ สิเอาสิไปเบิ่งอีกยังยังอยู่ในเฮือนน่ะ สามถุงแล้วแบ่งสิให้เฮือนยาซิมน่ะถุงหนึ่งแล้วก็ แล้วก็สะดีมสิ ให้ชะดาวพาไปหาเลาะเบิ่งเนาะไป
นี่เนาะตอนนี้สาวดรีมก็อยู่เรือนสาวดาเนาะก็มาคัดเครื่องกับเพิ่นแล้วก็ถามเพิ่นเนาะว่ามีแถวบ้านเหนือมีเรือนใดแหน่ที่ว่าเข้าเกณฑ์ที่เราตั้งไว้เนาะแล้วก็สิไปถามเพิ่นว่าเพิ่นมีความต้องการบ่เพราะว่าพระอาจารย์ก็อยากให้ถ่ายคลิปให้เบิ่งแหน่น้อยหนึ่งเนาะให้ลงให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะก็ไปถามเพิ่น
ป้าพี่น้องหัวสิว่าไร ก็จะใส่เรียกว่าผมก็จะมักสีแดงก็มีเนาะพี่น้อง มันก็เนื้อผ้าดีเพิ่นได้ของอีหยังน่ะ Grace Jean ผู้โธ่ของมียี่ห้อได้น่ะ แต่ว่า ปันจะดีมสิเกือบพันหนึ่งอีเมลอีอีหมอซื้อเอาพนักปั่นเกือบมันนั่น กำลังเหลือกเด้อพี่น้องเด้อก็สิคัดจอดนี่แหละไปให้แต่ละเฮือน ไปแน่ไปแน่เด้
บ่หลายดอกสามสี่เฮือน นะเฮ้ย
อืม
ตามไปเลาะเบิ่ง
เพราะว่าแถวหมู่บ้านซะดีมันก็ สร้างพี่น้องสังเกตก็สิแบบ เรือนซ่านเขาเจ้าก็มีพออยู่พอกินหยังเนาะเถาะ ก็เฮาสิให้คนที่แบบอันนี้อีหลีแบบ ขาดเสาหลักครอบครัวหรือว่ามีเรือนเพิ่นมีคนเป็นพิเศษ คนลูกเต้าหลายถ้าบ่ฮอดบ่ถึงไผก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะสะดีมก็สิคิดหลักเกณฑ์นี้เป็นหลักนะ เป็นคนในหมู่บ้านก็ว่าเรือนข้อยคือบ่ให้แน่เนาะสะดีมก็เบิ่งตามอันนี้นะพี่น้อง
เสือเขาเฮียนเฮ้ย
โทนแค่นั้น สูงบ่ เด้ พี่น้องสะดีมก็แยกแล้วเนาะก็สิทางนี้ก็สิได้สี่เรือนน่ะ พี่น้องอันนี้ให้มาเอานี่เด้
ขอบใจเด้อ
ขอบคุณพระอาจารย์หลายๆเด้อที่เอาเครื่องมาให้
เด้
เนาะ
ใจเด้อ
ได้เด้อพี่น้องสะดีมก็มาให้
อาจารย์เอามาให้
แต่อยู่เฮือนก็ค่อยน่ะ
<laughs>
เรื่องก็พอย่า
เรียนกับพญา
เอื้อยน้องตัวได้ซะ
ไอ้น้องอยู่บ้าน
ว่าไอ้นั่นน่ะลูกเอ้ย
เห็นนะพี่น้อง
คำนี้ยักไปทางไหน
เดี๋ยวเฮือนเพิ่นก็ดี
อืม
สะดีมก็มาให้นะพี่น้องแบ่งๆกันนะนะแต่ละคนเพิ่นเข้าโรงเรียนอยู่เนาะนี่เฮือนเพิ่นก็ดี นี่ ก็สิประมาณนี้
โอ้เข้ามาเลย
พี่น้องอันนี้ก็สิเป็นแล้วเป็นลูกฮักพญาเนาะ แต่นี่ก็บ่ฮู้แล้วว่าเพิ่นบ่สำบายเนาะเพิ่นย่างบ่ค่อยได้ เพิ่นก็ย่างบ่ค่อยได้เด้แต่สดิสิอันนี้นะเงินห้าวเด้อให้เจ้าไว้ซื้อบ่แม่นเงินพระเจ้าดอกอันนี้เงินห้าวเอง
อืม อืม
อันนี้นะคันเพิ่นเอามาเครื่องมาให้แหละเฮาก็ย้ายให้เจ้าซื้อซื้อยากิน
อืม
เฮาก็ไปฮู้พี่น้องแบบว่าอันนี้นะ
บุญค้ำบุญสู้ด้วยนะเนี่ย
<laughs> อยู่บ้านเหนือหั่นเด้สถิก็อยู่บ้านใต้สุดอันนี้ก็อยู่บ้านเหนือสุดเนาะ มันก็เป็นลูกฮักพญา เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาอีแม่มาเบิ่งอันนี้ว่าเฮาก็บ่ค่อยว่างไปหันไปนี่อันนี้ก็หาก็มาแต่ไทยไปถ่ายงานไทยนี่แหละ
อืม
<laughs> นั่นแหละอันนี้ก็สิเป็นเลาะใหญ่นะเจ้าอันนี้นี่มีสงแน่ครับไอ้เสือแน่
อืม
ก็ใส่สงก็สิพอดีแหละสองสองตัว เพิ่นก็ย่างบ่ค่อยได้เนาะย่างไปไปมา ไปไปมาได้แต่
ยางบ่ลอยเดี๋ยวเพิ่นสั่นซะ
ย่างบ่ลอย
อืมกระเปะกระปะคือกบคือเขียด
อันเด็กค่ะ
มันยังเข่งอยู่
อืม
ตัวนี้ก็เข่ง
ย่าง อืม
ไปบ่ได้
นี่เดี๋ยวลูกให้สิไปกันเด้ออยู่ดีไม่แห้ง
อ้าวขอบมุกขอบใจอืม
อยู่ดีมีแรง
พร้อมด้วยทีมงาน
ฮอดแล้วเฮือนหลังที่สอง
ล้างที่สองว่ะล้างที่เท่าไหร่แล้ววะหลายล้างนะพี่น้องสดิมก็เอามาใหายไปเลยเด้อพี่น้องดีก็ขอบคุณพระอาจารย์หลายๆเนาะที่ว่าเอามาใหายสดิมก็ไปหาเราแจกพี่น้อง เราแจกหลายเหือแล้วเนาะมาหัวเดือนแสดง <laughs> ก็ขอบคุณหลาย
แดงแพง เมื่อกันได้อแพง
นี่เด้อพี่น้องก็เอามาใหายเลยเนาะเหือนแสดงกับแจกยายกันหายนะพี่น้อง
ขอบใจเด้อ
<laughs> ก็ขอบคุณหลายๆนะพี่น้องพระอาจารย์มาแต่น้องคายเป็นมาให้ถ้าดีก็หาเลาะแจกพี่น้อง <laughs> เด้อพี่น้องบัดนี้เด้อเมื่อแล้ว <laughs> พี่น้องอันเฮือนอันนี้เพิ่นบ่อยู่เนาะดิบก็สิพากไว้นำเฮือนข้างๆแหละให้เพิ่น เครื่องอาจารย์พระพระอาจารย์มาแต่ไทย ห้ามเอาเครื่องไว้นั่นล่ะ ลูกหลานเหรอวะ <laughs> ให้พี่น้องเห็นแต่ลูกเพิ่นเพิ่นไปไห้ไปหน้า เห็นแต่ยักหน่อยอยู่เฮือนให้เพิ่นเอาขึ้นมาไว้นะห้ามมาเอาเครื่องลูกเพิ่นอยู่ลูกเพิ่นอยู่เฮือนแล้วไปไห้ไปสวนเอาไปให้ล่ะ เด้ลูกเราอะเอาขึ้นไปไว้แล้วเด้อ ขอบใจเพิ่นนี่ล่ะขอบใจเด้อพระอาจารย์ว่าสิ <laughs> เด้พี่น้องสดิมก็ให้เรียบร้อยแล้วเด้อเฮือนเพิ่นน้ำล้นน้ำล้น
หม้ออันนั้นแม่น้ำน่ะ
พี่น้องมาเฮ็ดซับเรีย พี่น้องเอามาให้เฮือนซับเรียเด้อ เลือกเอาเด้อพระเจ้าพระอาจารย์เอามาให้แจกเขาก็เลยรอหาแจก
เออขอบใจ
ขอบขอบใจเพิ่นนี่ล่ะ
ขอบใจนะขอบใจเด้อ
<laughs> เซ็กซี่อะไร
กำลังสิอาบน้ำ
เซ็กซี่อะไรพี่น้องสิอาบน้ำ
เออ ขอบใจหลายๆเด้อ
<laughs> มาเด้อพี่ เด้อ
ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ
<laughs>
ให้ร่ำให้รวย
นี่เนาะตัวนี้สะดีมกะสิไปให้เฮือนแม่ยาซิมเนาะเพิ่นอยู่กับลูกกับหลานเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะนี่เพิ่นก็อันนี้เนาะสะดีมก็สิให้แม่เลี้ยงไปให้แต่ว่าสะดีมบ่ได้ไปถ่ายเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ขอบคุณพระอาจารย์หลายๆเด้อทางหนองคายเนาะสะดีมก็ยังบ่ฮู้ชื่อเพิ่นว่าชื่ออิหยังเนาะเพราะว่าเพิ่นมาลาวเนาะเพิ่นมาทางพู้นว่าข้ามมาทางหนองคายแล้วเพิ่นก็ว่าสิมาแจกแต่ว่าเพิ่นบ่ฮู้ว่าสิไปแจกอยู่ไสก็เลยว่าติดตามคลิปสะดีมก็เลยมาให้สะดีมเอาไปแจกเนาะสะดีมก็แจกแถวบ้านนี่ล่ะพี่น้องคนเรือนที่มีเรือนที่เพิ่นมีความต้องการเนาะเพราะว่าแถวบ้านดีมก็ใกล้ตัวเมืองแหน่บ่คือโซนที่เขาเจ้าไกลๆตัวเมืองเนาะก็คือว่าพี่น้องเห็นน่ะสะดีมก็บ่มีรถมีลารถใหญ่เนาะเพราะว่าสิไปแจกแถวเขตนอกได้เนาะพี่น้องก็อยากให้พี่น้องเอาไปให้ทางเขตนอกพู้นน่ะเนาะแต่ว่าแถวบ้านสะดีมก็ตามความต้องการเนาะพี่น้องเนาะเรือนซานบ้านช่องที่เพิ่นขาดเขินสะดีมก็ไปแจกให้ตามเจตนารมณ์ของพระอาจารย์เนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อที่มีน้ำใจเอามาให้เนาะสะดีมก็ไปแจกเรียบร้อยแล้วเนาะแถวใกล้ๆเพิ่นก็เอาอยู่เนาะพี่น้องเนาะก็ตามพี่น้องแล้วก็ไปให้แถวบ้านพ่อใหญ่ดอนไปให้อยู่บ้านยางสูงแหน่เนาะคลิปนี้ก็ขอมกขอบใจขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพระอาจารย์ขอให้อยู่ดีมีแรงรวมทั้ง เอฟ ซี นำเด้อเอาบุญนำกันเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย